ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับช่างวัดนะครับแล้วก็ทีมงานช่างวัดทุกๆท่านนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นบรรยากาศนะครับการแพ็คสินค้านะครับ ส่งของให้นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับไม้ใส่หรือยังครับ นะครับเดี๋ยว เนี่ยนะครับการแพ็คตู้มินิแน่นอนนะครับก็จะมีไม้นะครับคั่นไว้ทุกตอนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ รอยบุบรอยย่นนะครับแข็งแรงนะครับในการแพ็คสินค้านะครับผม ครับชุดนี้นะครับก็ จะเป็นชุดสีม่วงตัดชมพูนะครับหน้าขาวไฟสีฟ้าทะเลนะครับก็เป็นชุดในราคา 9,700 บาทนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ เป็นนะครับลูกค้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่เข้ามาทำงานนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวกับผมเองนะครับชุดนี้นะครับก็เป็นชุดในราคา 9,700 บาทเป็นแนว 12 นิ้วมินิแนวนอนคาราโอเกะนะครับผม ในสเปคงานก็ จะเป็นดอก sub bass นะครับ12 นิ้ว 1 ดอกนะครับคงหล่อไว้คู่แม่เหล็ก180นะครับผม จำนวน 1 ดอกนะครับเล่นคู่กับเสียงกลาง 8 นิ้วนะครับหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับผมจำนวน 1 คู่นะครับสเปคเสียงกลางนะครับก็จะเป็นแม่เหล็ก120นะครับไว้35นะครับโครงปั๊มนะครับผม เล่นคู่กับ ดอกเสียงแหลมนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับผม แหลมจาน4 นิ้วนะครับ ไฟหน้าตู้เป็นรูปทรงตัว L นะครับผมแล้วก็จะเป็นไฟสีฟ้าทะเลนะครับ
ไปน้ำมันบ่ได้ครับ มีที่อยู่ด้วย
ก็จะมี pre นะครับ7 band นะครับแยก sub นะครับ อิสระนะครับ1ตัวนะครับเป็นตัวปรับเสียง control ตัวนี้นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็น pre คาราโอเกะนะครับ pre ไมค์นะครับเล่นไมค์ได้2ช่องนะครับผม ปรับเร่งเสียงไมค์อิสระนะครับปรับ Echo Delay ได้นะครับสบายๆนะครับเสียงไมค์อิสระนะครับขอย้ำนะครับผมเสียงไมค์ได้คมชัดเลยนะครับไม่เร่ง pre ก็เร่งแค่ไมค์นะครับก็ได้นะครับไม่เกี่ยวกับตัว pre ด้านบนนะครับ วัดโวลต์นะครับจะอยู่ด้านมุมของ pre นะครับก็ จะเป็นวัดโวลต์เอาไว้เช็คไฟนะครับเวลาที่เราเล่นแรงๆนะครับในกรณีที่เราพ่วงต่อสายแบต12 โวลต์นะครับ ถ้าไฟตกเกินไปหรือยังไงเราก็เช็คได้ที่วัดโวลต์นะครับผม ถ้าเรา safety ไฟได้นะครับอุปกรณ์เราก็จะมีความทนทานขึ้นนะครับ เครื่องเล่นบลูทูธนะครับมีฟังก์ชันเล่นแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็ memory card AUX ในตัวเดียวกันนะครับบลูทูธได้ระยะไกลนะครับพอสมควรนะครับตัวนี้เลยนะครับ สวิตช์ปิดเปิด1ตัวนะครับผมเปิดไฟสีนะครับแล้วก็เปิดแอมป์ทั้งชุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็ค input นะครับหรือแจ็คสัญญาณเข้านั่นเองนะครับที่ผมทำให้นะครับเอาไว้ลูกค้าพ่วงต่อกับสัญญาณอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นจะเป็นมิกเซอร์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์สมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนนะครับหรือกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นๆได้หมดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม ระบบระบายความร้อนนะครับก็จะเป็นพัดลม5นิ้วนะครับระบายความร้อน1ตัวนะครับออกมานะครับช่องลมด้านหลังของตู้นะครับตัวนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งช่องครับผม น็อตตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับที่ผมออกแบบไว้ให้ลูกค้านะครับพ่วงต่อกับไฟ12โวลต์นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับ ใช้ไฟ12โวลต์จากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับหรือ12โวลต์จากแหล่งอื่นๆนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับเราก็พ่วงต่อไฟบวกลบ12โวลต์เข้าตรงนี้เลยนะครับจบเลยนะครับใช้งานง่ายนะครับเป็นน็อตหูกระต่ายนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับประหยัดเวลา ในการขันน็อตนะครับโดยที่ต้องใช้กุญแจนะครับมาขันนะครับแต่อันนี้ไม่ต้องนะครับใช้มือก็ได้นะครับ แน่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับเดี๋ยวหาอุปกรณ์ตัวช่วยแป๊บครับ นะครับอุปกรณ์ด้านในนะครับในชุด 9,700 บาทนะครับก็จะมีดังนี้นะครับแต่คุณภาพเสียงผมกล้าการันตีได้นะครับว่าถูกใจ 100% นะครับ switching นะครับ1ตัวนะครับผมจ่ายกระแสไฟเข้ามาเข้ากับแอมป์ class AB 4 Channel นะครับตัวนี้นะครับบิดที่8โอห์มนะครับ ผม ระบบเสียงนะครับสุดยอดเลยนะครับ หลังคาบ้านสั่นแน่นอนนะครับในชุดนี้นะครับ โอเคนะครับโอเคแล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับอีกครั้งนะครับผม เดี๋ยวเรามานะครับ test เสียงนะครับฟังผลงานชุด 9,700 บาทพร้อมๆกันเลยนะครับ ผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามผลงานด้วยนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามานะครับ test เสียงนะครับส่งงานพร้อมๆกันเลยนะครับกับชุดราคา 9,700 บาทนะครับขอบคุณลูกค้าจากสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
Okay, are you ready?
Well, I'm in the telephone show. Lock it in just like that.
Music by DJ Alvin.
Lock it in just like that.
ครับผมก็ test เสียงนะครับส่งงานไปเรียบร้อยนะครับต้องขออภัยนะครับในการกดหยุดกระทันหันนะครับเพราะมีโฆษณานะครับ ก็ต้องกดหยุดตัดต่อออกไปนะครับเพราะว่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับต้องขออภัยนะครับ ครับ test เสียงส่งงานนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณภาพสมบูรณ์นะครับ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับผมจะเป็นข้อมูลการติดต่ออยู่ข้างล่างคลิปนะครับผมจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัดนะครับ 062-5173840 นะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผมสวัสดีครับ